โชคดีนะฉู่เฟิง ไม่นะตั้นตั้น เฮ้อช่างเป็นข้ารับใช้ที่น่าชื่นชมยิ่งนัก แต่น่าเสียดายที่เจ้านายกลับเป็นเพียงแค่เศษสวะ น้องเฟยน้องหวานไปจัดการมันซะล้างแค้นให้กับจ้านเฟิง ข้าบอกเจ้าไปหลายครั้งแล้วว่าอย่าเรียกข้าว่าน้องเฟยยังไงเล่า อูฉิงเจ้าคงไม่คิดว่าเจ้าจะตกอยู่ในเงื้อมือของข้าอีกครั้งสินะ ข้าจะชำระความแค้นทั้งของใหม่และของเดิมเลย ตันตัน เฮ้อช่างน่าประทับใจจริงๆ ไหนดูซิว่าเจ้าจะนิ่งเฉยอย่างนี้ไหมเวลาเจ้าตาย เจ้ายังเงียบอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ไปลงนรกซะ ช้าก่อนอย่าเพิ่งฆ่ามันเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป เจ้าต้องการอะไรอีก เจ้าปวดใจมากนักใช่ไหม เฮ้อการที่ข้าทำให้นางมาเป็นของเล่นของข้าไม่ได้ มันทำให้ข้ารู้สึกเจ็บปวดใจยิ่งนัก ข้าจะกินเจ้า ฮ่า ข้าจะกินเจ้า เจ้ากัดข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ถ้าหากข้ามู่หลงเซี่ยได้ จื้อหลิงก็จะไม่ถูกบังคับให้ต้องแต่งงานกับมัน มันยังไม่จบหรอกนะ เป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมพลังจากจุดตันเถียนของข้าถึงปลดปล่อยออกมาอย่างนั้นเหรอณห้วงโลกาแห่งจิต ถ้าหากข้าเปิดมันออกมาแล้วก็ทุกสรรพสิ่งจะต้องจบสิ้นแน่ ช้าก่อน